<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม นายกฤษณัยโถมสันเทีย รหัส ศูนย์ศูนย์สอง ชั้นปีที่สอง มาจากเทคนิคคอมพิวเตอร์ครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสัตว์แปลกๆ ที่พวกคุณคิดว่าอาจจะไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สัตว์ตัวแรก Pink Fairy Armadillo ลักษณะทั่วไปของ Armadillo หรือตัวนิ่มจะมีเกราะหุ้มทั้งตัว แต่สำหรับ Pink Fairy Armadillo กลับมีเกราะหุ้มเฉพาะบริเวณด้านหลัง ส่วนใต้ท้องกับลำตัวด้านข้างปกคลุมด้วยขนสีชมพู ขนาดลำตัวประมาณ สามจุดสี่ ถึง สี่จุดห้า นิ้ว แถมจมูกกับหางก็ยังสวยกว่าพี่น้องตระกูลอาร์มาดิโลสายพันธุ์อื่นๆด้วย ปกติอาร์มาดิโลจะอาศัยอยู่โพรงใต้ดิน โผล่ออกมาเห็นช่วงหลังฝนตกเท่านั้น สอง ไอ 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 จัดเป็นลิงสายพันธุ์เก่าชนิดหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาและลำตัวแตกต่างไปจากลิงปกติค่อนข้างมาก เพราะนอกจากมีตากลมโตกับใบหูเหมือนกับค้างคาวแล้ว ยังมีลำตัวซูบซีด ผอมแห้ง เมื่อรวมกับกรงเล็บยาวๆ และนิ้วเท้าที่มีลักษณะผิดแปลกแล้ว ยิ่งทำให้น่าเกลียดน่ากลัวเข้าไปอีก นอกจากนี้ ไอ ไอ ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของชาวมาลากาซี กลุ่มชุมชนในประเทศมาดากัสการ์ด้วย สาม แมนวูฟ แมนวูฟ หรือหมาป่าขาวๆ หากใครได้เห็นแค่ครึ่งตัวบน คงคิดว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกทั่วไปแน่ๆ แต่ถ้ามองก้มต่ำลงไปอีกนิดก็จะรู้เลยว่าหมาป่าสายพันธุ์นี้ไม่ธรรมดาจริง เพราะมันมีขาสูงโปร่งราวกับนางแบบบนแคตวอล์ก สวมถุงเท้ายาวสีดำ ซึ่งช่วงเจริญเติบโตเต็มที่มันจะมีความสูงถึง สาม ฟุต โดยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามลำพัง และชอบกินสัตว์เล็กกับพืชเป็นอาหารหลัก สี่ ทัฟเดีย กวางที่มาพร้อมกับเขี้ยวยาวๆทั้งสองข้าง ซึ่งทำให้ดวงตากลมโตคู่นั้น ดูน่ารักน่าชังน้อยลงไปทันที แต่เรื่องของนิสัยก็ไม่ได้แปลกประหลาดหรือดุร้ายอย่างที่เห็น เพราะทัฟเดียเป็นสัตว์ขี้อาย รักสันโดษ ชอบอยู่ตัวเดียวมากกว่าเกาะกันเป็นกลุ่ม แถมออกจะตกใจง่ายซะด้วยซ้ำ ซึ่งสามารถพบเห็นทัฟเดียได้บนที่ราบสูงในประเทศจีน ห้า หมึกดัมโบ หมึกชนิดนี้อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกราว สามพัน ถึง สี่พัน เมตร มีขนาดลำตัวเมื่อโตเต็มที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เนื้ออ่อนนุ่มกึ่งโปร่งใส มีครีบคล้ายหูเล็กๆ งอกออกมาจากด้านบนของลูกตา นอกจากนี้ยังมีตุ่มบริเวณหนวดจำนวนมาก จึงทำให้มันสามารถผลิตแสงสว่างออกมาได้ด้วย หก พาตาโกเนียมารา จัดอยู่ในสัตว์ประเภทฟันแทะ มีรูปร่างคล้ายกระต่าย เนื่องจากมีแขนขาและหูค่อนข้างยาว ลำตัวใหญ่ ซึ่งจะพบได้ในประเทศอาร์เจนตินาเท่านั้น โดยเฉพาะในเมืองพาตาโกเนีย โดยทั่วไปจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ช่วงผสมพันธุ์ ถ้าหากพาตาโกเนียได้คู่แล้ว พวกมันก็จะครองรักกันไปตลอดชีวิต เจ็ด ตุ่นหนูไร้ขน ตุ่นหนูไร้ขน หรือตุ่นยอดนักขุด มาพร้อมกับรูปร่างและหน้าตาอันแปลกประหลาด เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงผิวหนังสีชมพูปกคลุมอยู่เท่านั้น ส่วนบนใบหน้าก็มีฟันคู่ขนาดใหญ่เพื่อเอาไว้แทะและขุดคุ้ยดิน ว่ากันว่าพวกมันสามารถสร้างโพรงขนาดใหญ่ที่มีความกว้างประมาณ หก สนามฟุตบอลเลยทีเดียว แถมมันยังมีอายุเฉลี่ยถึง ยี่สิบแปด ปี เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ แปด โลมาอิรวดี แค่ได้ขึ้นชื่อว่าโลมาก็การันตีเรื่องของความน่ารักได้อยู่แล้ว และเมื่อมีคำอิรวดีเข้ามาก็ยิ่งทำให้น่าสนใจเข้าไปใหญ่ โลมาอิรวดีมีหัวกลมมนคล้ายกับมีใครปั้นแต่งมาอย่างไรอย่างนั้น อีกทั้งดวงตากลมโตใส หากได้สบตาเป็นต้องหลงเสน่ห์กันอย่างแน่นอน ส่วนมากโลมาพันธุ์นี้จะกระจายตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอินเดีย และอ่าวไทย โดยเฉพาะบริเวณน้ำกร่อยกับน้ำจืด เก้า เจเรนุก ชื่อของสัตว์ประเภทนี้มาจากภาษาโซมาเลีย มีความหมายว่าคอยีราฟ เพราะถึงแม้ลำตัวของมันและลักษณะโดยรวมจะดูคล้ายกวางทั่วไป แต่กลับมีคอยืดยาวคล้ายยีราฟ เวลาจะกัดกินอาหารบนต้นไม้ พวกมันก็จะใช้สองขาหน้าเกาะกิ่งเอาไว้เหมือนท่ายืนของจิงโจ้ ส่วนใหญ่มักจะพบมากทางตะวันออกของแอฟริกา ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมให้คะแนนผมเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย